ละครสั้นเรื่อง สงกรานต์ที่บางแสน ไปรับชมกันเลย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  แม่ แม่วันนี้หนูอยากไป แม่หนูอยากไปบางแสนเข้าใจไหมไปทำไมอะลูก หนูว่าหนูอยากเป็นงานสงกรานต์น่ะที่บางแสนเขาบอกว่าแบบมัน Amazing Thailand มากเลยแบบ เล่นน้ำกันกระจุยกระจายเลยอ่ะพ่ออุ้ยแม่ ก็อยากไปอ่ะเพราะว่ามันวันสงกรานต์วันสุดท้ายแล้วนะ แม่ ตั้งแต่เนี้ยหนูยังไม่ได้เล่นเลยได้แค่ไปจุ่มน้ำกับพี่ๆเฮ้อก็ได้ไป ค่ะขอบคุณค่ะเย้ได้ไปแล้ว ได้ไปแล้วก็ดีใจกันใหญ่เลยแต่แม่ว่าจะแบบ หนูจะไปบางแสนใช่ไหมก็อยู่ไกลอยู่นะแม่ว่าจะไปจองโรงแรมด้วยจะได้นอนที่นั่นไปเลย แบบไปกลับอย่างเงี้ยแม่ไม่สะดวก ครับ ค่ะ เอ๊ะวันนี้ วันสงกรานต์ก็มีอะไรนะ อ๋อปฏิทิน ทุกบ้านเลย บ้านนู้นก็มีเห็นไหม นั่นบ้านนู้นมีนั่นเลย บ้านเราก็มีแฮะ กระบอกอะไรอ่ะ วันปีใหม่ของไทยด้วย เป็นวันกระบอกปีใหม่ของไทยนะ ไปคาดเบลแล้วก็ออกเดินทางได้ไป นั่งหลับได้นะลูกสักสองชั่วโมงก็ถึงแล้วอุ้ยโรงงานยากุซ่ายังมีกระบอก ป่ะ ไปกันเถอะ อีกแป๊บเดียวใกล้ถึงแล้วแม่เข้าสู่ถนน แบบถนนชลบุรีแล้วเนี่ย เออ ต้องเลี้ยวตรงนี้แม่เริ่มเห็นงานแล้วจัดตรงนี้ใช่ปะ เอ้ยนั่นไงแสงสีแสงสีของไฟ แล้วว่าเราเอารถจอดที่วัดก่อน เอารถจอดที่วัด โอเค ลงกันเลยครับ ถึงแล้วไป คือเข้าวัดก่อน ไปทำบุญสักแป๊บ โอ้ มาเร็ว ทำบุญสักหน่อยดีไหม มาเดี๋ยวทำบุญหน่อย โอเคไป ไปเดี๋ยวแม่จะให้ดู อู้เขาเล่นกันสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้มากโมเดลติดเหรอ ใช่หนูติด โอ้โห นี่ไงแม่ ที่หนูบอกเลยเป็นอย่างนี้ โอ้วันสงกรานต์ปีสองพันยี่สิบสาม คนเยอะจังเลย ขอขอบคุณเจ้าของ ไอ ดี ด้วยนะคะ เราบ่ได้สร้างเองเด้อ สร้างสวยมากๆเดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวงานสงกรานต์นะคะ นี่เขาอุตส่าห์ปิดถนนมาเลยนะเนี่ย ปิดถนนเส้นทุกเส้นเลยอะ เพื่อมาจัดงานสงกรานต์นะคะ ว้าวคนเยอะจังเลย เขาจะดูอะไรกัน เออจะดู คอนเสิร์ตเหรอมีด้วยเหรอ โอเค มันสนุกมากโอ้คนเยอะมากเลย โอเค are you ready? บอเอเอ วเอเอ วเอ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 วเอเอวเอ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 วเอเอวววววววเอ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 มันจะอยาก กินก๋วยเตี๋ยวไหม โอ้ฟรีหมดเลยเหรอ ดีแฮะ ต้มยำกุ้งน้ำใส หนูอยากกินน้ำข้น น้ำข้นเนาะ อยากกินแบบหม่าล่า เดี๋ยวค่อยมากินก็ได้ โอ้ร้านซูชิน่ากินแฮะ เค้กอืม แฮมเบอร์เกอร์ยักษ์ โอ้น่ากินมากเลย มากินได้นะทุกคนเดี๋ยวแจกไอดีหลังคลิป ข้าวปั้น อู้น่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ นี่คืออะไร อ๋อ มาดูค่ะทุกคน เอาทางขึ้นอยู่ไหน เราจะเล่นบัตตี้โฟมเราก็ได้เสกบันไดมาแล้วว้าว น่าสนุกมาก เตรียมตัวลงหรือยัง ใครเตรียมตัวลงแล้วยกมือไปลงเดี๋ยวแม่กระโดดก่อนแล้วหนูหนูค่อยกระโดดตาม โอเคไหม ป่ะ หนึ่งสอง โหสนุกมาก ต้องมากระโดดตรงที่แบบ water foam เยอะๆเดี๋ยวแม่โกงให้ อ่ากระโดดเลยโมเดล พร้อม ห้ามกลัว ปิดตา หรือว่ามองท้องฟ้า หนึ่ง สอง ปิดตา สนุกมากเลย โอ้แต่น้ำลึกไปหน่อยนะเนี่ยขออยู่ขอบแป๊บนึง โอเค ตาพี่บ้าง พี่ขอเอาเท่สุดกว่าใครเลยน้อง เบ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  นี่เป็นไง เป็นไง ฮึ ไม่มีใครสู้ฉันได้ฮ่าฮ่า วิกระโดดทีเดียวออกจากสระได้เลยนะเนี่ยโอ้สนุกมากแม่หนูหิวอ่ะ หิวมาก อยากกินอะไรล่ะโมเดล หนูอยากกินไก่ทอดกรอบไปซื้อเลยจ้ามีอยู่ร้านแรก ร้านแรกเลยเหรอโอเคไปไปซื้อกันค่ะทุกคน ไก่ทอดกรอบเหรอ อยากกินใช่ไหมเลย นั่นไหมอะร้านเหลืองๆตรงนั้นหรือเปล่า น่าจะใช่นะ ไปดูกัน ว้าว ไก่ทอดกรอบ หยิบไปกินเลยเหรอ โอเค ไปหาที่นั่งกินกันดีกว่า โอ้ที่นั่งกินเป็นสไตล์แบบ นั่งพื้นอะไรอย่างนี้วู้เก๋ดี กินดีกว่า มากินกันค่ะทุกคน อืมอร่อยมาก อืม อร่อยสุดๆไปเลย ดัดฟันอยู่แต่ก็กินได้ อืมอร่อยใช่ไหมเลย อิ่มสักที แต่ยังไม่อิ่มพอเพราะอยากกินอีก เพราะว่าเราติดใจไง เราดูคอนเสิร์ตกับเขาบ้างดีกว่าไหม อืมเต้นตามเขาบ้างเห็นเขาเต้นเนี่ยเราก็อยากเต้นตามเขาบ้าง ถ้างั้นเราขออยู่หน้าสุดเลยได้ไหม ถ้างั้นมาดูกัน พร้อมแสดงยังครับพร้อมครับ มา ผมเองนี่แหละที่จะเปิดศึก สวัสดีครับวัยรุ่น เฮ้ ว วันนี้ไปพบกับในงานสงกรานต์รัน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  วันที่ใครก็ต้องชอบ เพราะว่าเป็นวันที่คนแบบเป็นวันปีใหม่ของไทยและได้แบบ สาดน้ำเล่นกัน ทุกคนอาจจะมีแค่สาดน้ำเล่นกันว่าเป็นวันสงกรานต์และแต่จริงๆมันมีมากกว่านี้ เป็นวันพบปะสังประสรรค์ของวัยรุ่น <laughs> สังประสรรค์ซ่าน มา วันนี้ ที่ดิฉันมาเพราะว่า เราจะมาร้องเพลง สงกรานต์กันนะครับ มา ใครร้องเป็นร้องใครไม่ร้องเป็นก็ไม่ต้องร้องมา หนึ่งสอง สามใครร้องไม่เป็นตบมือโอเคมา หนึ่งสองสามสงกรานต์รัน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  รันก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 รัน สงกรานต์กรันเฮา หยอกเย้ากันแบบทุยทุย ทั้งฉ่ำเย็นทั้งชื่นใจ สุขสันต์วันสงกรานต์นะทุกท่าน ที่ไพรบรักไปแล้ว เดี๋ยวขอโชว์หนึ่งสเต็ป ปิงปองปองปองปิงปองว้าว ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย สาดมันเลยไม่กลัวไม่กลัวสาดมันเลยไม่กลัวไม่กลัวฉีดมันเลยไม่กลัวไม่กลัวใครจะสาดก็สาดมันเลยไม่กลัว ฉันอยากเดินสาดน้ำอยากเดินสาดน้ำอยากเดินสาดน้ำอยากโดนสาดน้ำมากใช่ไหมได้นี่แน่อ้า ไหนบอกอยากโดนสาดน้ำไงกรี๊ดสดังเลย ไม่อยากโดนจริงๆนี่มาเต้นด้วยกันดิพี่ หนูกำลังเต้นท่า ขะถัน ขันน่ะใส่น้ำแล้วก็ราดมาในตัวหนู นี่อย่างเงี้ย แต่หนูไม่มีขันไงนี่คืออะไร หนูไม่กล้าหยิบของคนอื่นมันคือของคนอื่น เหรอ เดี๋ยวพี่กินร้านก๋วยเตี๋ยวมาแล้วอร่อยแซ่บอีหลีมากแล้วพี่ได้ดูคอนเสิร์ตหรือยัง ได้ดูแล้วดูแบบไกลๆอ่ะ อ๋อโอเค เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆชอบกันไหมเอ่ย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งกงกิ้งกงกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะมั่ว